ตามใช่ไหมครับ
เออ แล้วจะไปดูหนังจะไปดูโดเรมอนด้วยใช่ไหม
นิดนึงเด้อ มาไกลๆ
ใช่ไหมโอ้โหดีเนาะ ใช่ อืม โอเคโทรมาแค่เนี้ย โอ้ มันมีอะไรไม่ใช่เหรอ
เบาแล้ว ไม่ดูใช่ไหม ไม่กล้าดูใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ดูดีกว่า
เธอจะให้เราพาไปพัทยาเธอจะให้เราพาไปสมุทรปราการ
ดูดิมันขบหนัง มันขบหนัง
ขยัน
เอาเล็บออกให้แล้วนะเหลือหนัง
ครับ
ใช่เธอ ก็ไม่ออกมา เออเบื่อให้อยู่มั่งเถอะทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยจะตาย เออ ทำงานเหนื่อยจะตาย ต้องไปเออ ซ้อมกีตาร์เยอะไปหน่อย
เบาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
บวมอยู่ตั้งนานเห็นไหมพอออกโบเลย
มันตึง
กินตังเกียรติ
นิดนึงนะเจ็บมือตุกจิกนี่แหละนิดนึง
ก็ไปเซ็นทรัลมาไม่ใช่เหรอ
จะเจ็บมือจิกนี่แหละมันไม่ได้เจ็บอะไร
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่จิกมันก็ดูดิมันอยู่ลึกมากดูดิ เห็นไหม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  ดูดิ
โอ้
ดูดิ
มันแอบอยู่ในเนี้ย
เมื่อกี้เล็บอันนี้หนังแล้วเนี่ย <laughs> นี่หนังแล้วเนี่ย
ก็นอนอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
มันแอบอยู่ในนี้
<laughs> นี่หนังแล้วเนี่ย โบเลย
อยากรู้ว่า
สบายเท้าเลยคันนี้
ใช่ครับ
โอ้ยปล่อยอึดอัดตั้งนานเลยใช่ไหมคะเนี่ย ปล่อยอึดอัดอยู่ตั้งนานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่หายากหาที่ตัดเล็บขบหายากมาก
แล้วไอ้
ใช่
กลางวัน
ปกติผมตัดชลบุรีผมอยู่ชลบุรีครับ
ที่อ่านหนังสือ
โห
วันนี้มาย้ายมาทำงานแถวนี้
โอ
แล้วก้ลางคืนก็
เป็น
แชทไป ไลฟ์ไปเรื่อย อืม เหงาใช่สิหนู
โอเคแล้วเนาะบอกแล้วเนาะโอเคครับ
อืม แล้วก็สารยาก
เอ้า